ขาย LTF ที่กำลังขาดทุนอยู่ แต่กลับทำให้รวยขึ้นได้ เอ้ย ฟังดูอาจจะสวนทางกับความรู้สึกนะครับ แต่ในวันนี้เราจะมาเจาะลึกกันว่าทำไมการตัดสินใจที่ดูเหมือนจะผิดพลาดแบบนี้ อาจจะเป็นก้าวที่ฉลาดที่สุดสำหรับพอร์ตการลงทุนของเราก็เป็นได้ครับ ขออีกนิดเดียว ขอให้กลับไปเท่าทุนก่อน เดี๋ยวค่อยขาย ผมว่าประโยคนี้มันน่าจะก้องอยู่ในใจของนักลงทุนหลาย ๆ คนเลยใช่ไหมครับ มันเป็นความคิดที่ฟังดูสมเหตุสมผลนะครับ แต่ในโลกของการลงทุน การรอคอยแบบนี้เนี่ยมันมีต้นทุนแฝงที่แพงกว่าที่เราคิดซ่อนอยู่ครับ และนั่นแหละครับที่นำเรามาสู่ประเด็นแรกเลย กับดักของเกมแห่งการรอคอย ความคิดที่ว่าเดี๋ยวมันก็กลับมาเอง อาจจะเป็นกับดักทางจิตวิทยาที่อันตรายกว่าตัวเลขขาดทุนที่เราเห็นอยู่ด้วยซ้ำไปครับ ก่อนอื่นเรามาทบทวนกันสั้นๆก่อนนะครับว่า LTF คืออะไร LTF หรือกองทุนรวมหุ้นระยะยาวก็คือกองทุนที่เคยฮิตกันมากๆ เพราะว่าเอาไปลดหย่อนภาษีได้ แต่หัวใจหลักของมันเลยก็คือนโยบายที่ต้องลงทุนในหุ้นไทยเป็นหลักอย่างน้อย หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ครับ แต่จุดเปลี่ยนที่สำคัญที่สุดมันอยู่ตรงนี้ครับ คือเหตุผลหลักๆ ที่เราเคยซื้อมันเนี่ย เรื่องของการลดหย่อนภาษี มันจบไปแล้วตั้งแต่ปี สองพันสิบเก้า ครับ นั่นก็แปลว่าการที่เรายังถือ LTF ก้อนเดิมอยู่ มันไม่ได้สร้างประโยชน์ทางภาษีอะไรใหม่ๆ ให้เราอีกต่อไปแล้ว และนี่คือจุดที่สำคัญมากครับ เพราะเหตุผลที่เคยซื้อไม่มีอีกต่อไปแล้ว การถือต่อไปเฉยๆ มันเลยมีต้นทุนที่มองไม่เห็นซ่อนอยู่ และนี่คือประเด็นที่ สอง ครับ ต้นทุนที่แท้จริงของการหยุดนิ่ง เวลาเราเปิด statement ดู เราจะเห็นตัวเลขสีแดง ๆ ที่บอกว่าขาดทุนใช่ไหมครับ แต่คำถามที่สำคัญกว่านั้นก็คือ ต้นทุนที่แท้จริงที่เรากำลังจ่ายไปมันคืออะไรกันแน่ ผมบอกได้เลยครับว่ามันไม่ใช่แค่ตัวเลขนั้นแน่นอน และคำตอบก็คือสิ่งนี้ครับ ต้นทุนค่าเสียโอกาสหรือ opportunity cost พูดง่ายๆก็คือผลตอบแทนที่เราควรจะได้แต่เรากลับพลาดมันไป เพราะอะไร เพราะเราเลือกที่จะเอาเงินไปแช่แข็งไว้กับการรอคอย แทนที่จะปลดล็อกมันออกมาแล้วส่งไปทำงานในที่ที่ให้ผลตอบแทนดีกว่านั่นเองครับ เอาละครับ ทีนี้มาดูตารางนี้กัน จะเห็นภาพชัดเจนขึ้นเยอะเลย สมมุติว่าพอร์ตเราติดลบอยู่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์นะครับ ดูแถวที่ สอง การที่เราจะกลับไปที่ทุนเดิมได้เนี่ย พอร์ตต้องทำกำไรกลับมาให้ได้ถึง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์นะครับ ทีนี้ลองดูช่องถัดไป ถ้าเรายังแช่อยู่ในสินทรัพย์เดิมที่ให้ผลตอบแทนเฉลี่ยแค่ สามเปอร์เซ็นต์ต่อปี อาจจะต้องรอนานถึง เจ็ดจุดหก ปีเลยทีเดียว แต่ถ้าเราย้ายเงินก้อนเดียวกันนี้ ไปลงทุนในสินทรัพย์ที่ให้ผลตอบแทนเฉลี่ย สิบเปอร์เซ็นต์ต่อปี อย่าง เอส แอนด์ พี ห้าร้อยแล้วครับ ดูช่องขวาสุดสิครับ ใช้เวลาแค่ สองจุดสาม ปีเอง โอ้โห เห็นความแตกต่างของเวลาที่เสียไปไหมครับ มันมหาศาลจริง ๆ กราฟนี้ยิ่งตอกย้ำเข้าไปอีกครับ ดูสิครับว่าในช่วง สิบ ปีที่ผ่านมาเนี่ย ผลตอบแทนเฉลี่ยของดัชนีตลาดหุ้นไทยอยู่ที่ประมาณ สามจุดสองเปอร์เซ็นต์ต่อปี ในขณะที่ดัชนี เอส แอนด์ พี ห้าร้อย ของอเมริกา ให้ผลตอบแทนเฉลี่ยสูงถึง สิบสองจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ต่อปี คือมันต่างกันคนละเรื่องเลยครับเมื่อเวลาผ่านไปนานๆ ดังนั้นใจความสำคัญที่สุดของเรื่องนี้ก็คือ การรอคอยมันไม่ใช่การอยู่เฉยๆนะครับ แต่มันคือการตัดสินใจแบบหนึ่ง เป็นการตัดสินใจที่เรากำลังปฏิเสธโอกาสการเติบโตจากทั่วทุกมุมโลกอย่างเต็มใจ และนั่นแหละครับ คือต้นทุนที่แท้จริงที่เรากำลังจ่ายอยู่ทุกวัน พอเราเข้าใจต้นทุนที่แท้จริงแล้วก็ถึงเวลาเปลี่ยนมุมมองกันแล้วครับ เราจะเปลี่ยนจากการจมอยู่กับตัวเลขขาดทุน ไปสู่การปรับทิศทางเพื่อสร้างการเติบโตครั้งใหม่ มาดูตัวอย่างง่าย ๆ ที่จะทำให้เห็นภาพชัดขึ้นมากเลยครับ สมมุติว่าเราเคยลงทุนใน LTF ไป หนึ่งแสน บาท ตอนนี้มูลค่ามันลดลงมาเหลือ แปดหมื่น บาท ถ้าเราตัดสินใจขายตอนนี้เลย แล้วเอาเงิน แปดหมื่น บาทก้อนนี้ ไปลงทุนต่อในสินทรัพย์ใหม่ที่มันเติบโตขึ้นมา ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เงินก้อนนั้นจะกลายเป็น หนึ่งแสนสองหมื่น บาททันที เห็นไหมครับว่าสุดท้ายแล้ว เงินของเรามันกลับมามากกว่าทุนเดิมเสียอีก เพราะอะไร เพราะเราไม่ยอมเสียเวลาไปกับการนั่งรอนั่นเอง ภาพนี้มันสรุปทุกอย่างได้ดีที่สุดเลยครับ ทางเลือกของเรามันมีแค่ สอง ทาง คือจะเลือกมองแต่อดีต รอคอยให้ทุกอย่างกลับไปเป็นเหมือนเดิม หรือจะเลือกมองไปข้างหน้า แล้วนำเงินทุนของเราไปสู่ที่ที่มันมีโอกาสเติบโตได้ดีกว่าในเวทีโลก เอาละครับ พอตัดสินใจได้แล้วว่าจะไปต่อคำถามถัดมาก็คือ แล้วเราจะไปทางไหนดี จะเอาเงินไปไว้ที่ไหน นี่คือแนวทางในการออกแบบพอร์ตการลงทุนในยุคใหม่ครับ แล้วใครบ้างที่ควรจะมาคิดเรื่องนี้อย่างจริงจัง ก็อาจจะเป็นกลุ่มนักลงทุนที่รู้สึกว่าเงินก้อนนี้มันติดล็อกอยู่กับความเสียดาย หรือคนที่อยากจะปรับพอร์ตของตัวเองให้ไปเกาะกับเทรนด์ใหญ่ ๆ ของโลกอย่าง เอ ไอ หรือคนที่อยากจะเริ่มต้นจัดพอร์ตให้มันเป็นระบบมากขึ้น มีการกระจายความเสี่ยงที่ดีครับ หนึ่งในโมเดลการจัดพอร์ตที่ทรงพลังและเป็นที่ยอมรับกันทั่วโลกเลยก็คือ Core Satellite ครับ หลักการง่ายๆ คือเราจะแบ่งเงินส่วนใหญ่ของพอร์ตที่เรียกว่า Core หรือแกนหลักไปลงทุนในสินทรัพย์ที่มั่นคง กระจายตัวทั่วโลกอย่างดัชนีตลาดหุ้นแล้วกัน แล้วการเงินส่วนน้อยที่เรียกว่า Satellite หรือดาวบริวาร ไปลงทุนในธีมเฉพาะทางที่มีโอกาสเติบโตสูงๆ และอาจจะมีส่วนที่เรียกว่า Hedge เพื่อป้องกันความเสี่ยงอย่างเช่นทองคำครับ ถ้าจะให้ลงรายละเอียดนะครับ ส่วนแกนหลักหรือ Core เนี่ยก็อาจจะเป็นกองทุนดัชนีต้นทุนต่ำอย่าง เอส แอนด์ พี ห้าร้อย ของอเมริกาหรือ เอ็ม เอส ซี ไอ World ที่ลงทุนทั่วโลก ส่วน Satellite ก็อาจจะเป็นกองทุนที่เน้นธีมเทคโนโลยีอย่าง เอ ไอ Semiconductor และส่วนป้องกันความเสี่ยงก็อาจจะเป็นกองทุนทองคำเพื่อช่วยลดความผันผวนของพอร์ตในยามที่ไม่แน่นอนครับ มาถึงส่วนสุดท้ายที่ผมคิดว่าสำคัญที่สุดแล้วครับ เพราะกลยุทธ์ทั้งหมดที่เราคุยกันมาจะเกิดขึ้นไม่ได้เลย ถ้าเราไม่ปรับเปลี่ยนกรอบความคิดของเราก่อน นี่คือการปรับเปลี่ยนมุมมองเชิงกลยุทธ์ครับ และนี่คือประโยคที่เป็นหัวใจของเรื่องราวทั้งหมดในวันนี้ครับ การขายตอนขาดทุน มันไม่ใช่การยอมแพ้ แต่มันคือการเปลี่ยนสนามแข่งขันครับ คือการย้ายเงินของเราออกจากสนามที่เราเสียเปรียบ ไปสู่สนามใหม่ที่โอกาสชนะมันมีมากกว่า แน่นอนครับว่าข้อมูลทั้งหมดที่เรานำมาเล่าสู่กันฟังในวันนี้ มีวัตถุประสงค์เพื่อการศึกษาเท่านั้นนะครับ ไม่ได้เป็นคำแนะนำในการลงทุนแต่อย่างใด การตัดสินใจลงทุนทุกครั้งควรมาจากการศึกษาข้อมูลอย่างรอบด้าน และการประเมินความเสี่ยงด้วยตัวเองนะครับ สุดท้ายนี้ผมก็อยากจะฝากคำถามนี้ไว้ให้ทุกท่านลองกลับไปคิดทบทวนกับพอร์ตของตัวเองดูนะครับว่าณวันนี้เงินทุนของเรากำลังลงเล่นอยู่ในสนามที่ให้โอกาสชนะที่ดีที่สุดสำหรับทศวรรษข้างหน้าแล้วหรือยัง